Go go กับอ่าอะไรนะไต่ rank ครั้งที่สี่แบนเล็กไซด้วย
ซีซั่น เจ เค
เราจะไม่เล่นแล้วนะเล็กไซเพราะว่าเล่นเยอะแล้ว
<laughs> ที่คุยไว้ก่อนหน้ามันแบบอะไรนะเหตุผลอะไรนะ
ก็เดี๋ยวแพ้ไง เราก็ต้องแบนเอาเขาทิ้งนี่ผม first pick ให้ดูเลย แต่ต้องแบนเล็กไซกับลีซินก่อนนะ
จัดไป
ผมว่าเดี๋ยวฝั่งหนูก็แบนลีแต่ว่าเล็กเล็กน่าจะหลุด
เพราะฉะนั้นเราต้องแบนเล็กไซใช่ไหมไอ้มีคนแบนอฟิเลียสดีมาก
ไหมอะ
ตัวพลังเฮียโคตรโกงเลย nerf nerf แบบ nerf ระยะสไนอ่ะมึง nerf ทำไมอ่ะ
ไงคนแรกไม่แบนด้วย เอ้าเอลิสโดนแบนอีก
เอาเขาแบนอีลิทด้วย
อ้าวแล้วกู first pick ใช่ใช่เราปะเฮ้ยมัน first pick
ไม่เป็นไรมันไม่หยิบหรอกมันแบบ
อะไร หยิบแซกมาหาเลยนะไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วนะแซกว่าบนน่าจะคนแรกน่าจะ
หัวไม่หยิบ
top อะไรเวเล่นมออะไรมอกลาง
บอกโมเดลไคกลางอยากเล่นอ่ะตัวมันน่าจะฮาดีวิ่งไปกด
เจอยาโอแน่วินวอล์กอุ้ย
R เฮ้ย ที เอฟ
ที เอฟ ขนมกลุ่มเลยนะเห็นไหมนะก็คือปลายฝ่ายจะเหลือแต่แทงๆแหละ
ทีมงงเฮ้ยเยี่ยมโมเดลไคไปไหนวะไอ้แต่มัน
ไม่แต่ถ้าเห็นขนาดเนี้ยน่าจะรู้แล้วว่ามอเตอร์ไซค์กลางเฮ้ย
กากาซับ
กากาซับเหรอแก๊กตัดเข้าเกมครับผม
NaKaMa。
go go ทีมนู้นตัวเปิดสามตัวเราสองตัวแล้วก็มีแอชจากระยะไกลตัว
เอเรียวบอกสวัสดี NaKaMa ขอเข้มๆอ่ะพี่ไอ้
เฮ้ยแฟดโชว์รอบแรกหยอกหยอก
เฮ้ยเกินเกินพูดแบบเป็น normal เลยเกิน มาเฮ้ยคุณมีคนวอดโชว์มีคนวอดโชว์
เอาวะ นี
เย็น่เท่
ไงกดอีบอร์ดใส่หนึ่งทีโชว์บอร์ดโชว์
เฮ้ยเฮ้ยไม่น้อยหน้าวะเดี๋ยวเดี๋ยววอดบ้างเดี๋ยววอดบ้าง
เพื่อเหี้ยอะไรมันบอดไปแล้ว
อะไร
จะไปบอดทับทำไมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอ๋อมันวอดอย่างงี้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่ไอ้ผมว่าไอ้นี่มันผมว่าไอ้นี่เป็นงานวะ
เพราะฉะนั้นผมจะอ้อมแบงหลังแม่ไหม
เฮ้ยเลบอน
เฮ้ย
ตัดใจกันอย่างสวยงาม
ไปดีกว่าสักรอบหนึ่ง
พลัง ลืมไปคิวยังไม่มาถือเจ็ดเป็ดแฟดโกดแฟดโกด
เฮ้ยเกาะวอร์ดว่ะ
อะไรมันอยู่ไหนอะพี่ไอ้อยู่บนเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเปิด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 
เอาว่ะทีพีลงหลังว่ะจังหวะนี้ยังไงครับ
มีหลังมาเร็ว
เทหลังฮะ
เอเรียวนี่แล้ว
ใครเปิดอ่ะทีมทีมเรามีตัวเปิดเหรอ
นี่นี่มันได้แฟดได้แฟดได้แฟดมันโอเคพอพอแล้วกลับเลน
เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเว้ยเราสองคนนะ
สบายรอเลยเกม
สบายสบาย
ดึงไปหนึ่งหนึ่งสักคนอะดึงใครดีพี่ไอ้เกมเนี้ยช่วยช่วยเลือกหน่อย
แจ็คแจ็คแจ็ค
เดี๋ยว <laughs> แจ็คเลยเหรอ เฮ้ยแต่แต่แต่ถ้าผมมีของผมสู้ได้ถ้าเคยลอง
ทีเอฟอะง่ายสุดเพราะเอเรียมันมีอาชีพอะผมต้องเอาความดีความชอบเหมือนบอยว่ะเมื่อกี้คือผมไปบนรอบบนรอบหนึ่ง
ไหนแอซิดอะ
แต่ไปเฉยไปแบบไม่ได้อะไรไปเฉยๆอะ
อ๋อไปเพื่อกดดัน
โดดทับก็ไม่โดน อ้าวแอดแตกมาน่ะ อีกไหน โอ้ยเรียโดดเข้าเย็ดแค่เอาบังบังอุตราอุตรา
เย็ดเย็ดเฮ้ยได้นะ
อ่าเฮ้ยกลาง
เฮ้ย โล
ผมไปไงทันนะไม่ไปแล้วกัน ผมฟาร์มต่อแล้วกัน
โอ้
ผมรู้ว่าผมไปไม่ทัน
ยจะเบอร์หกเมื่อกี้จะหกแล้วไม่เมื่อกี้ผมจะรีบตีกีฟจะหกเว้ยแล้วแบบจะดึงไปหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยโดนช้อนตีคนเลยเรียบร้อยไปละ
อ๋อ ไปอยู่ผมไปอยู่ ผมไปอยู่ ทีเอฟลงมาอย่างนี้บอโอ้โห หลอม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 ตอนที่ไปแกงสีเหลืองอะ
อ้าว เอ้ยบนบน
แต่เรามัดได้จะมัดแฟดว่ะ จี พี บอกมาพายทองแล้วบอกเวพี่มาละ โดนแน่นอนเบาะเขาให้เออ เบาะบะเอาแฟด ยังไงได้ไหม ต่อยแฟดต่อยแม่ง
เอ้ยพาสซีฟเผาพาสซีฟเผานี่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 
อุ้ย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  โอ้
อุ้ยรอดอยู่
อุ้ยเนานี่มันเวทผมไปแล้ว
ใช่เหรอ
เลสผมก็ไป
อุ้ย ผมผมว่ามันอยู่นี่ผมว่าอุ้ย
เอาอยู่นี่โอ้สมัยไม่ทัน
เฮ้ยโยพี่
อะไรผมมีแพสซีฟ
ไอ้มาแล้วเจอกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยบัตโคนะ
เอ้ยไม่ต้องตีมานี่มานี่มานี่ไอ้ไม่ต้อง
เออเออ เออแกงแพงตีออกให้แล้วบัตโคนอ่ะ
อยู่นี่มาอยู่ซ้ายเร็วเร็วมารับหน่อย
เห็นอยู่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 เอ้ยไหนบอกแฟดไปแล้วอ่ะ จี พี มันกดแฟดอ่ะ แน่ จี พี กดลำมัดแฟด
โคตรโม้เลย
ขอร้อง เพิ่งกดเมื่อกี้ขอร้อง
เนี่ยผมบอกเลย อย่างวะ
อะไรหลอกกูปะเนี่ย
เนี่ยผมกลัวเรื่องนี้แหละไอ้สัส
<laughs> โดนทีมหลอกครับโดนทีมหลอก
เฮ้ย เย็บ เย็บหาย
เขากดว่าแบบเหมือนแบบนี้ว่าแบบแม่ผมตายเพราะว่าเขาแฟดเลยนะอะไรอย่างงี้ปะ
นี่กูไม่บอกด้วยมิดหายโดนไปดิแขนแขนแขน
รอดไงอ่ะโอ้ไม่รอดแล้วสามหนึ่ง รอดรอดรอดมันแฟดไง ไม่แฟดก็ไม่รอดแล้วโอ้เกียร์ถ้าหลับมัดไม่มีแฟดก็คือได้แน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะขอร้องเฮ้ย
ๆสามศูนย์แล้ว
อุ้ย
ซ้อนอยู่อ่ะ
มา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 
มันเห็นพี่ละ
โอ้
ได้เหรอ
ว้า
เย็ดเคมันตีเลสอยู่กลับมากลับมาเจ้าอ่ะ
โอ้ บอกแล้ว เอาดิโอ้โหกลัวอะไรผมมอเตอร์ไซค์นะเว้ย จ้าเอ๋ นี่แน่
มานี่เอาคืน เอาคืนเอาคืน ถึกชิบหาย
นี่ไงเอ้ยมันมันมีอะไรมีโดดปะ
ไม่มีสามวิไปบวกกับเพื่อนกันนู่นนู่น
ตีตาย
ตายเหรอโอเคสวย
ตายแล้วตายแล้วนี่เซตได้เซตได้เซตได้
รอรอ minion รอ minion ดัน ยังไงเอ็ดเลียวยังไง ยังไง
มาแล้ว
ยังไง ยังไง ยังไง
รอดไงอะกูถามจริง
บอกเลยว่ายังไง เข้มเข้มหรอไอ้เรียกบอกของเข้มเข้มหรอ
เอ้ยใช่บอกของเข้มๆเสียบขึ้นบนอีกแล้วว่ะ
อาจารย์ไป แต่บนก็กำลังระเบิดตามมา ใครช่วยคุณนะจีพีเพื่อนเซตได้ล่างแล้วคุณกดขอความช่วยเหลือเอ้า
ไม่
ล่าง แตกนะนั่นไง
เอาเลมัดซ้อน
มันไม่กลับกันนะ
จริงก็อยากอยู่ต่อนะแต่ว่านั่นแหละอุ้ย มาแล้วนี่
เฮ้ยต็อปวอต
ไอ้เหี้ยแกง
เคสมาอีกเหรอ
พี่ไอ้แกงแพงมันวิ่งถึงนี่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เออดูดิ มันวิ่งมาจากเลนบนน่ะ
<laughs> ตายอยู่ดี
โอ้ตายไอ้เหี้ยเนี่ยทีมันโลเหรอ
เฮ้ยโห
มานี่
เออต่อยโดนบอเฮ้ย นี่เอ็ดเรียวอะแฟดใส่เหรอแฟดใส่เหรอ
ไอ้
อืมมา
เรียบร้อย
มาเข้มเข้มครับเข้มเข้มครับ เข้มเข้มครับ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  เข้มเข้มครับเข้มเข้มครับ
ของผม อย่างวะ
เออละมัดอ่ะตายเหรอ
อุตส่าห์เดินมา ตายแล้วผมฆ่าไปแล้ว
มามังกรช่วยมัง
เฮ้ยไปตัวแค่นั้นเองไง
<laughs> มันตัวเล็กตามเลือด
ออกเสียเขียวอะ
เล่นบนวะตัวปะนี่ไง
แอดช่วยตีป้อมหน่อยแอดแอดมึงไปไหน ไปเอาเลด
ไม่มีใครช่วยผมตีเลยเหรอแจ็คมากระโดด
เอาลิฟต์เรา อ็อบเจกต์ที่เอาคนเดียวได้ไง
ไม่เดี๋ยวผมกลัวแจ็คไงเดี๋ยวแจ็คมันฟาร์มอยู่ไม่น่ามีอะไรแอดแท็กป่าผมมาเลยแบกด้วย
<laughs>
ป่าระเบิดครับ
เฮ้ยแต่แต่ทำไมเซียสมันน้อยหน่อยทั้งที่มันชนะเลนเยอะนะ
มันบวกเยอะไงดูดูคิวมันดิ
แท็กป่าบ้างดีกว่าเดี๋ยวแท็กไก่แป๊บ
พอแล้วไอ้สัตว์แต่ว่าไม่มีใครมาอยู่แถวนี้แน่นอน
มาเรียกเรียกคนมาหา
สแกนรอแล้วด้วย
จัดไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าห้าวิห้าวิห้าวิโดด
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอไว้รอไว้
มา โดนเต็มหัวนะ เฮ้ยเยอะจังวะ ไม่ตายอ่ะ
เยอะเกินย้ายไปเถอะ อุ้ยเราลากคนมาเยอะกลางดันฟรีกลางดันฟรี อุ้ยมาดิ
ดึงใครไปวะ
กากาโต
อ๋อ เอ้ยแจ็คอยู่นี่ขอร้อง
เรียบร้อยขโมยสแตท
ไปแล้วกูไปแล้ว
มา มา มา
เพียบเลยเพียบเลย
มา มา กูไปแล้วเฮ้ยเหี้ยแจ็คไอ้สัส
<laughs> แจ็คมันมามันมาตั้งแต่แรกแล้ว
เฮ้ยมามาทีมทีมโล นี่มีโลอีกโบเคนมาล่ะกูโบเคนมาล่ะ triple kill
ไปอยู่ไปอยู่ โดดไม่ถึงว่ะ
โถแล้ว
โดดไม่ถึงแต่แต่อุ้ย ต่อยไม่โดน
อุ้ยดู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 เอ้ยดูตัวแรกเหรอ
แอดยิงอยู่เออเออแท็กแท็กคลิปแล้วแบกกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมึงแทงป้อมอยู่ใจเย็นอ่าเดี๋ยวลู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 
เออเออเออยิงเออเออเออได้กันอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยนะ
เออเอ้ย กดผิดกดผิดจะกดร้องไห้
ใช่เหรอโอ้ยเหี้ยออกมาออกมาจากมิติแม่งเต็มเลยครับ
กี้พี่เซอร์ไพรส์แจ็ควิกตอนพี่โดดเข้าไปแล้วเวดึงสัตว์แจ็คกระโดดมาบ้อโอ้โหกูต้องแบบนี้เลย
เฮ้ยพี่ไอ้ตัวผมปั๊บมานี่ว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะให้ฟาร์มป่าไวขึ้น พี่ไอ้เอาไปเนี่ย
เยอะจัดเลยเยอะจัดเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวโดดไป
บวกแล้วเฮ้ย
โอ้ไม่ทันว่ะ
มานี่
ดึงใครไปวะเดียว
เอ็ดเดียว เฮ้ย เฮ้ย
อืมมาดิไม่ได้มังกรแต่กูได้คนเว้ย
เออ
อย่าแอดมันวิ่งมาแล้วเวดูดิมันวิ่งมาแล้ว
<laughs>
ขอแคมป์นี้มึงไปเอาเลสเลย แน่ยังจะดับบิวมาล้านอีก ขอร้อง
เขาเห็นพี่ไอ้เกิดหรือเปล่าเขาเลยทำ
เฮ้ยผมห้าศูนย์แล้วผม
แบกทำตัวขี้แบกอีกแก
ใช่อ่ะห้าศูนย์สี่นะ
แบกเกินแบกเกิน
อะไรเรามัดเสียเยอะกว่าผมอีกถ้าคีย์แบกผมต้องฟาร์ม
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าทีนี้ถ้าถ้าถ้าตอนนี้เราไม่มีแอดผมว่าพี่ก็เซียนน้ำอะ ถามหน่อยเอาเงาไปกี่หลุมแล้วเพื่อน
ก็จริง
อ่ะพี่ไอ้เลือกมาเลยอยากให้ดึงใคร
ไม่ต้องแล้วซับตายหาแล้วเปิดบอลลอนนี่ซับตายเปิดบอลลอนเทปะ
มา เฮ้ยได้ถ้าป่ามันมาผมก็แค่ดึงไปก็แค่นั้นแหละโอ้โหง่ายเกินไงโมเดคายมิดโอ้โหนิวเมตา
มันนิวตรงไหนวะเขาเล่นกันตั้งเยอะ
เฮ้ยทำไร support กูมานี่
เฮ้ยใช่เอาคนดึงแจ็คเลยเหรอ
ทำไมอะทำไมอะแจ็คแล้วไงอะแจ็คแล้วไงอะ
อืมไม่เค
แจ็คแล้วไงฮะดูเลือดกูด้วย
ได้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 วู้ กดยอมแพ้แล้วมั้งเนี่ย
ตีตีตี
เออ
ตี
เข้มๆนะครับ
ตี
เข้มๆนะครับ
ไอ้ โอ้ยแจ็คแจ็ค
เข้มๆนะครับ
เออเออ
ว่าไม่ใช่เราแล้วที่เข้มเลนอื่นเข้มทุกเลนเลย
โหดเกินดูทีมผมดูทีมผมดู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 
จบเกมเลยเหรอ
เออเออ
อะไรวะ
เออ
คุณไม่
เออ
save play หน่อยเลย
ไป save แล้วเอ้ย
อ่ะจบเกมก็กูดันเลนก็ได้อะอย่างน้อยก็เผื่อ
ทำไร ตีทำไรทำไร
เผื่อเพื่อนตาย
ไป
เผื่อเพื่อนตายนะผมก็ได้ turret จบเลยเหรอโอ้โห
จบแล้ว
ก็จบไปแล้วสำหรับเกมที่สี่อะเดี๋ยวมาดูแต้มที่บวกกันบวกสี่สิบสาม ตอนนี้อยู่โก
อ๋อ
สองเกมหน้าก็คงโกหนึ่งแล้วล่ะเพิ่งสี่เกมใช่ปะชนะหมดก็นู่นอะแพทแพทแบบแพทสามแพทได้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 
อ่ะฮะ
กดยอมแพ้แล้วมั้งเนี่ย
ตี
เออ
ตี
เข้มๆนะครับ
ตี แหกปากบ้างดีกว่าแหกไก่แป๊บ
พอแล้วไอ้สัตว์